จังหวัดพิจิตรจัดกิจกรรมถนนคนเดินด้านศิลปวัฒนธรรมหมู่บ้าน นายภูมิสิทธิ์วังคีรีในอำเภอเมืองพิจิตรเปิดกิจกรรมถนนคนเดินด้านศิลปวัฒนธรรมที่ตลาดย่านเก่าวังกรดตำบลบ้านบุ่งอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรต้อนรับนักข่าวและนักท่องเที่ยวจากประเทศสิงคโปร์สร้างความประทับใจแก่ผู้มาเยือน สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพิจิตรร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดกิจกรรมส่งเสริมชุมชน โดยภายในงานมีการจัดแสดงและจำหน่ายสินค้าของผู้ผลิตผู้ประกอบการโอท็อปเช่นเครื่องแต่งกายของใช้ประดับตกแต่งสินค้าเกษตรตลอดจนอาหารขึ้นชื่อของย่านเก่าวังกรดคือหมูสะเต๊ะและหอยทอด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมรำวงย้อนยุคจากชมรมต่างๆของอำเภอเมืองพิจิตรกว่า 200 ชีวิตการแสดงศิลปะต่อสู้แม่ไม้มวยไทยจากเด็กๆนักเรียน พร้อมนิทรรศการร้อยภาพเรื่องเล่าย่านเก่าวังกรด โดยกิจกรรมดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแหล่งพักผ่อนหย่อนใจแก่ประชาชนทั่วไปและนักท่องเที่ยวสนับสนุนให้เยาวชนเกิดความคิดสร้างสรรค์ในการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ทั้งนี้ตลาดนัดถนนคนเดินได้จัดขึ้นในทุกเย็นวันเสาร์เพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อหาของกินของใช้ที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านส่งเสริมให้เศรษฐกิจของจังหวัดพิจิตรมีรายได้ที่มากขึ้น
นายอำเภอเมืองพิจิตรท่านเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้
ค่ะ
เพื่อเป็นสิริมงคลกับพี่น้อง
กำนันคะ
จากทีมที่อยู่บนเวทีนะครับจากตำบล
ค่ะและอย่าลืมนะคะท่านที่ซื้อสินค้าโอท็อปในวันนี้นะคะครบหนึ่ง ที่ 15 กรกฎาคมนะคะก็เป็นอีกหนึ่งกิจ